สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตเนาะ เราไม่ได้อัปเดตมาหลายเดือนละ นี่เป็นสวนผลไม้ผสมผสานนะคะ วันนี้วันที่ที่เท่าไหร่เอ่ยเจ็ดเมษายนสองห้าหกหกแล้วนะ นี่ฝรั่งรุ่นนี้นะ เราเอาลูกเขาทันด้วยแหละ เพราะว่าเราเปลี่ยนจากระบบอ่าน้ำเป็นท่อน้ำหยดเป็นเทปน้ำหยดนะสปริงเกอร์น้ำหยดอะไรเงี้ยเป็นเทปเลยค่ะ มันความกว้างนะระยะห่างทุกๆสามสิบเซนเนี่ย เราเปิดช่วงนี้เราก็จะเปิดทุกสองชั่วโมงนะคะ กลางคืนนะ ด้วยน้ำประปา กลางคืนทุกสองชั่วโมง ดึกๆเนี่ยน้ำมันจะแรง มันก็ทุกวันอะเปิดทุกวันช่วงเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยมาดูนะ เนี่ยดกมาก อันนี้รุ่นนี้มันร่วงไปเยอะ แต่รุ่นต่อไปเนี่ย ที่กำลังติดลูกเนี่ย ดกเนี่ย รุ่นเนี้ยมันจะดก เพราะว่าเอาเอาทันเมื่อก่อนนี้เอาไม่ทันเพราะฝนมันไม่ตกมาหลายเดือนละเนี่ยไอ้กิ่งนี้ มันอาจจะหักหนึ่งสองสามสี่ห้าลูก ถ้าเราไม่มีไม้ค้ำมันหักแน่นอน อันนี้ดูเหมือนจะหัก แต่เราพยายามเก็บไว้หนึ่งสองสองสามสี่ห้าเหมือนกัน เอาเชือกคล้องช่วยอีกทีหนึ่งดึงรั้งไว้ ส่วนไอ้ที่มันรั้งไม่ได้ก็มีนะหักเลยนะ นี่มาดูตรงนี้หักเลย เนี่ยกิ่งเนี้ย มันแขวนห้อยมาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยหักจ้าห้าลูกมักโลภมันจริงเอาไว้แค่สองลูกสามลูกก็พอแล้วนี่ไว้ห้าลูกมักโลภดูดิเป็นรอยหักเลย แต่มันยังไม่ขาด ลองดูซิเราจะช่วยชีวิตเขาได้ยังไงนะอืมพาดอย่างนี้ไว้ก่อน ลองดูก่อนเผื่อเขาจะรอด แต่มันจะถึงเอาไว้ลูกมันก็จะไม่สมบูรณ์นะ มันหักแบบนี้มาหลายกิ่งแล้วนะ เราทิ้งไปหลายกิ่งละ เราจะต้องตัดสินใจเอาทิ้งอะ อันนี้ไม่แน่ใจ ถ้า ถ้ามันโตพร้อมกันตรงนี้มันต้องหักแน่นอนเลย เราต้องหาไม้มาต่อค้ำตรงนี้อีก เนี่ย อย่างนี้หักแน่นอนเนี่ยสามลูกเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยต้องเอาออก อันนี้ก็พยายามช่วยเขาไว้เนี่ย มักโลภอ่ะห้าลูก ลูกกำลังโตเลย นี่กิมจูด้วยอันนี้ หงเป่าสือทางนู้นโอ้เรามักโลภมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาไล่เด็ดทิ้งอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวพลาดก่อนช่วยกันไว้ ช่วยกัน ช่วยกัน โอ้ นี่ยังค้ำไม่หมดนะ เพราะเราไล่ตัดไม้ไผ่วันละนิดวันละหน่อย วันนี้ก็ไม่ได้ไปตัด เนี่ย เอามาค้ำอย่างนี้เลยนะคะ ทำเป็นสี่เหลี่ยม จะ จะตอกตามกิ่งก็ได้ แต่ทีเนี้ย เราทำเป็นสี่เหลี่ยม เพราะว่าลมพายุมันแรงเนาะ ทีนี้มันก็จะพาพัดต้นโค่นไง ก็เลยทำแบบนี้ดีกว่า ดูสิเนี่ย จะพากัน อืม มักโลภหลายเด้เนี่ยนี่ก็สี่ลูก ทำไงดีเนี่ย นี่หักแน่นอน หักแน่นอน เดี๋ยวไปดูหงปอกสือกันดีกว่า ขออภัยเสียงสั่น เมื่อกี้เดินผ่านไอ้สับปะรดตรงเนี้ย แล้วหยุดดูสับปะรดงูวิ่งมาชนขาแม่ดีไม่ฉกอะ โอ้ตายแล้ว ตกใจนู่นมันเข้ากอตะไคร้ไปแล้วงูตัวเบ้อเร่อเลย งูอะไรไม่รู้ดีไม่ใช่งูเห่าอะ โอ้ยตายตายตาย มาดูหงเป่าสือต่อ เฮ้ย ขนาดยังไม่รกเต็มที่เลยเนี่ย <laughs> งูยังไม่อยู่ นี่ รุ่นก่อนหน้านั้นมันก็ร่วงไปเยอะนะ อันนี้เป็นดอกมาอีกแล้ว โอ้ยตกใจอะ เราพูดมากไม่ค่อยได้เลยอะ คือยังช็อกอยู่ ช็อกอยู่ งูตัวใหญ่วิ่งชนขาไหม หางมันสะบัดใส่ขาน่ะ อันนี้น่าจะติดเดี๋ยวดอกนี้ มีลูกหลง ลูกหลงที่มันไม่ได้ห่อ อันนี้ปีนึงแล้วนะ เนี่ยสงกรานต์นี้ก็ปีนึงแล้วนะ แถวเนี้ย ลูกไม่ได้ห่อ ที่นี่ไม่มีแมงวันทองนะ มีแต่ช้างงวงมาเจาะมาแงะอยู่ เฮ้ย ลิ้นจี่ตอนแรกจะตายแล้ว เอาน้ำหยด เทปน้ำหยดมาใส่ มันก็เลยฟื้นขึ้นตั้งหลายต้นนะ อันนี้นี่ สิบเอ็ด เดือนนะ ของปอสือตรงนี้ สิบเอ็ด เดือนนะ อีกสองแถวเนี่ย ตรงเนี้ย หนึ่งปี ท่วมหัวแล้วนะเนี่ย หนึ่งปีผ่านไปก็ยังไม่เคยได้ใส่ขี้ไก่ขี้งัวเลยเนี่ย เอ้ย คนขี้เกียจนะเนี่ย น้ำหมักเราก็เอาใส่ระบบเวนตูรี่นะ เอามาตามกับน้ำหยดเลย คนอื่นเขาได้ขายไปแล้ว หนึ่งปีเนี่ย ไอเราหนึ่งปีนี่ผ่านมาได้กินแค่ อ่า ได้ชิมไปสามลูกประมาณนั้นแล้ววะ สามลูกสุกยังไม่เต็มที่ด้วยซ้ำ ต้องเด็ดยอดช่วยนะ หงเป่าสือเห็นไหม เดี๋ยวลูกมันก็จะร่วง เอาไว้เยอะก็ไม่ได้ อืม ใส่ขี้ไก่ขี้งัวไปตอนเนี้ย มันก็ยังซึมไม่ได้ มันต้องรอให้ฝนน่ะ เราต้องดูพยากรณ์ว่าวันไหนฝนมันจะตก ก่อนช่วงที่ฝนตกเราก็เอามาโรย แล้วฝนมันตกมันก็จะได้ซะธาตุอาหารลงไปในดินนะ มาใส่ตอนนี้มันก็ปลิวไปทั่วไหม มันแห้งแล้งมากเลยนะ ไม่ตกมาหลายเดือนแล้วเนี่ย โอเคนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ อืม หนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาได้เท่านี้ เพราะว่าน้ำท่วมมั่ง แล้งจัดมั่ง น้ำไม่พอมั่ง แต่ตอนเนี้ย เริ่มจัดการเรื่องน้ำละ เริ่มจะพอละ เริ่มทุกอย่างเข้าที่เข้าทางละ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ